ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ห้าเก้าสี่พารวยนะครับ เอามื้อนี้แอดก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมา
ให้แนวทางไปนี่ละนี่ละ
สัมผัส แม่บัวฝันแม่นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางทีมงานเพิ่นกำลังสัมผัสแม่บัวฝันแม่นอยู่นะครับ
อันที่อันสามหานี่ท่านน่ะ
เอามาเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับ
บ่ทันน่ะไปแก้เด้อพี่น้องอันทาง เอฟ ซี ก็ได้
อ๋อเพิ่นบ่ทันได้ไปแก้เนาะให้เพิ่นให้แต่งวดที่แล้วสามห้า คือบนไว้ตลอดนะซัวสิได้เลขมานี่ต้องบนตลอดเนาะ
จ้า
แล้วก็ไปหลายวัดไหมครับ ไปหลายวัดหลาย
อืม
สถานที่
ไปหลายหม่อง
กลางดึกก็มี
อืม
ไปขวากลางดึกก็ไปครับสองคนก็ไป
กลางดึกนี่ไปขอจักทุ่มค่ะ
สี่ทุ่มห้าทุ่มก็มีสองทุ่มกว่าๆก็มี
อันนี้นิมิตของแม่บัว
อืม
บุกฮอดป่าอ้อยเข้าไปก็มี <laughs> เพื่อจะได้นะครับ
ของควรที่เป็น สิเป็นแบบว่าเพิ่นขอนำ
อืมเพิ่นสินั่งถ้ำเอาเนาะของคุณพ่อท้องใส
จ้า
มีวัดแห่งหนึ่งเบิ้งอยู่ลูกแก้วไหมครับ เห็นแปดสามเลยไหมงวดที่ผ่านมาได้ลงคลิปอยู่
ป๊าด
นะครับลงคลิปของท่องใสพระรวยอยู่ลงไลฟ์สดอยู่
ค่ะ
เห็นแปดสามเลยไหม
ค่ะก็มี เอฟ ซี ให้ตามอยู่ดอกค่ะ หันบ่ทันพอจ้าเทียกะ
เพิ่งได้เจอกัน
ขอบคุณ
ครับ
แนวทางได้หลายๆเด้อค่ะแม่บัวถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมจังใดก็โทรหาในเด้อค่ะเด้อ
เพราะว่ามื้ออันมื้อเลขสิออกนี่โทรมาโลดผู้ใดอยากได้หลายเพราะว่ามันสิฝัน
สิย้ำได้บ่ค่ะมื้อนี้ก็
แม่เพิ่นสิเคยย้ำ
อืม
สำคัญมันหาซื้อยากลอตเตอรี่ก็หายากยากแถวนั้น
บาดนี้สิได้
อืม
ว่าแต่ลงคลิป
ย้ำมื้อสุดท้ายแล้วบัดนี้
หมดแล้ว
สิได้ย้ำ
วังวังเลขเขาวังหันกับมือสุดท้ายเด้น่ะที่เขาแตกน่ะ
อืม อืม
สิได้บอกเพิ่นซื้อคักๆกันนะ
ค่ะ
ผู้ใดสนใจก็นี่แหละเบอร์โทรแม่บัว
อื มค่ะเอา ขอบคุณแม่บัวได้หลายเด้อค่ะที่มาแบ่งปันแนวทาง ค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยบางหันฝันว่าเขาแตกว่าเลขเลขข่อยนี่แตกคักว่ะ
โอ้ยเสียดายบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะ
อืม
แตกคักแตกแม่ทั้งบนทั้งล่าง
นี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับ ตัวเลขแนวทางของคุณแม่บัวฝันแม่นนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับเด้อ ในงวดที่ผ่านมาแม่บัวฝันแม่นให้หาหางนะครับ ก็เขาเป็นหางแรกเลยนะครับสามห้านะครับ ส่วน ล่างบ่เขานะครับ เพราะแม่บัวให้แปดศูนย์กับแปดเจ็ดนะครับก็พลาดไปนะครับ เข่าสามหาหางเดียวนะครับ แต่ว่าในงวดนี้นะครับ แม่บัวฝันแม่น ปล่อยเด็ดๆให้เลยนะครับ ก่อนใครนะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับ สามสี่ สามตัวก็คือเก้าสามสี่เลยนะครับ อ๋อ เอฟ ซี ท่านใดมักชอบบ่น้อครับสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่บัวฝันแม่นนะครับ ซึ่ง เป็นช่องใหม่นะครับ ถ้าอยากเบิ่ง แบบเต็มๆนะครับย้อนเบิ่งในคลิปย้อนหลังได้ก็คือของ ช่องท่องใสพารวยนะครับ เอาจังไดก็อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้แก่ทางช่อง ห้าเก้าสี่พารวยนำเด้อครับเด้อช่องใหม่มาใหม่นะครับ ก็ลองเบิ่งว่า ตัวเลขแนวทางของแม่บัวจะเข้าบ่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แก่ทางช่อง ห้าเก้าสี่พารวยนะครับ เพื่อจะได้ หาคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ งวดนี้สามสี่เก้าสามสี่หางเดียวไปเลยนะครับโดดๆเลยนะครับ สำหรับแม่บัวฝันแม่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็ข้อมูล เบื้องต้นนะครับข้อมูลบางส่วนของคุณแม่บัวฝันแม่นนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับว่า ในงวดวันที่สามสิบธันวาคม หกสี่นี่แม่บัวจะเข้าเด็ดๆเต็มๆไหมนะครับหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ ก็รอชมกันนะครับ แล้วก็ติดตามทางช่องไว้นะครับเพราะว่าทางช่องจะเดินทางไปหาคลิป ในเด็ดข่าวสารดีๆจากทางช่องและก็ จะตามตัวเลขแนวทางหลายๆหม่องหลายๆทีนะครับเป็นต้นว่าของอาจารย์ทองใส นะครับ ว่า ของอาจารย์ทองใสเข้า มาหลายงวดแล้วนะครับสามงวดซ้อนแล้วนะครับ ช่วงหลังๆเข้าสามงวดซ้อนหลังจากพักมาระยะหนึ่งนะครับ มาชมน้ำกันนะครับว่า งวดนี้แม่บัวฝันแม่นแล้วก็อาจารย์ทองใสจะเข้าอีกบ่นะครับ และจะไปทำพิธีขออยู่สถานที่แห่งใดบ้างนะครับ หรือว่าจะไปตาม ตัวเลขแนวทางจากเซียนใดแน่นะครับหรือว่า จะ ไป สำนักใดบ้างนะครับ มาตอนมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เกิดรอชมไปเบิ้งนะครับ และอีกช็อตต่อไปนะครับจะเป็นของพ่อน้องพิมพ์และก็น้องพิมพ์นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็รอบรรยากาศนะครับ รอเวลานะครับ รอเวลาอันเป็นมงคลเลิกนะครับสำหรับน้องพิมพ์ก็ได้แต่งตัวรอแล้วทั้งด้านในนะครับ ซึ่งอันดับต่อไปนะครับจะเป็น พ่อน้องพิมพ์ต่อเลยนะครับ หลังจากที่เพิ่น สามหาเขามา เต็มๆในงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งงวดนี้ของพ่อน้องพิมพ์เพิ่นจะได้ตัวใดเขา เขาตัวใดนั่นก็รอชมนะครับ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ถึงเวลาก็คือต่อเลยนะครับ คลิปต่อไปเป็นของพ่อน้องพิมพ์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ กำลังรอเวลาอันเป็นมงคลเลิกนะครับเพิ่นจะได้ทำพิธีร่ำถวาย โดยการร่ำถวายของน้องพิมพ์นะครับ ซึ่งช่วงนี้ ก็แต่งตัวรอแล้วนะครับ ก็รอลุ้นว่าพ่อน้องพิมพ์จะเข้าอีกบ่ในงวดนี้สามสิบธันวาคมหกสี่นี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ได้ข่าวว่าเข้าสามหานะครับ ซึ่งช่วงนี้ ก็รอเวลาไปก่อนนะครับ ก็เพิ่งจะมีแต่แม่บัวฝันแม่นนะครับ ที่ปล่อยตัวเลขแนวทางไปนะครับ ปล่อยตัวเลขแนวทางก่อนใครนะครับ แม่บัวฝันแม่น เปิดปฐมฤกษ์เลยนะครับสำหรับ ช่อง ห้าเก้าสี่พารวยนะครับ แม่บัวฝันแม่นเปิดก่อนเลยนะครับ แล้วอีกเมื่อหน้านะครับ วันหลังวันหน้าวันหลังนะครับ วันดีขึ้นดีนะครับก็ รอเลือกงามย่ำดี เดี๋ยวอาจารย์ท่องใสจะไปทำพิธีขออยู่สถานที่ใด บ้างนะครับ ก็รอชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะว่า ในบางครั้งนะครับ อาจารย์ท่องใสและก็แม่บัวฝันแม่นนะครับ จะ เดินทางไปขอโชคขอลาภในกลางคืนกลางดึก บ่ว่าจะเป็น ป่าช้าเก่าหรือว่าหลังวัดเก่าโบสถ์ร้างเก่านะครับ จะไปหลายสถานที่นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมากับเขาหลายสำนักหลายสถานที่ หลายวัดป่า นะครับ ที่อาจารย์ท่องใสไปขอนะครับ ซึ่งช่วงนี้ชมบรรยากาศไป รอบๆก่อนนะครับ ยืน บ้านน้องพิมพ์นะครับ รอเวลา น้องพิมพ์จะทำพิธี ขอโชคขอลาภพ่อน้องพิมพ์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ รอเวลานะครับ รอเวลาอันเป็นมงคลเลิกนะครับ ก็ได้ ตัวเลขแนวทางจากแม่บัวฝันแม่นไปแล้วนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาก็รีบเลยนะครับเด้อรีบหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับ เก้าสามสี่นะครับ สองตัวคือสามสี่นะครับ เอาสำหรับกัน มาในครั้งนี้ก็ มีต่ออีกนะครับในคลิปต่อไปนะครับ พ่อน้องพิมพ์นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับให้มีโชคมีชัยไปด้วยกันในงวดประจำวันที่ สามสิบธันวาคมหกสี่นี้นะครับ เพื่อจะได้ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับผม